สู่ฤดูฝนแล้วนะฮะแต่ว่าในหลายพื้นที่เนี่ยบอกว่าฝนไม่เห็นตกลงมาเลยบางพื้นที่เนี่ยถึงกับประสบปัญหาภัยแล้งเลยนะฮะทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นก็เลยไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามครับ เนี่ยแหละฮะบรรยากาศที่ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านลงพื้นที่ติดตามการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำทำการเกษตรตรงนี้นะฮะก็คือพื้นที่หมู่ที่สองบ้านดงสมอที่ตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามหลังจากที่ได้รับการประสานจากพื้นที่นะครับขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องมาติดตั้งเพื่อสูบน้ำจากคลองชลประทานเข้าสู่พื้นที่นาข้าวของเกษตรกรตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยประมาณพันไร่นะฮะขอเครื่องสูบน้ำจากอบจมาหนึ่งเครื่องก็น่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรได้ในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโดยได้รับความพึงพอใจมากๆเลยจากพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากค่ะอย่างที่ได้เห็นในภาพเนาะการที่จะนำเครื่องสูบน้ำสักหนึ่งเครื่องลงไปติดตั้งภายในชุมชนก็จะต้องอาศัยการร่วมมือของทั้งคนในชุมชนเองด้วยค่ะหน่วยงานส่วนท้องถิ่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละค่ะได้นำไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็สำหรับในห้วงเวลาดังกล่าวทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้ให้การสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งอีกจำนวนเจ็ดเครื่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชมในเจ็ดเครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ห้าอำเภอด้วยกันซึ่งจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งในจังหวัดพิษณุโลกให้ได้รับการช่วยเหลือไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ปกติค่ะ
นี่หน้าฝนนะฮะแต่ว่ายังต้องมีการนำเครื่องสูบน้ำไปสนับสนุนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเจ็ดเครื่องในห้าอำเภอก็หวังว่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงพี่น้อง
ค่ะ